ค่ะดูเรื่องของจิตอาสากันบ้างดีกว่า เป็นจิตอาสาอยู่ที่จังหวัดลำพูนนะคะทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ศูนย์ราชการจังหวัดลำพูนแห่งใหม่ค่ะ ซึ่งจะมีการเปิดทำการในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้แล้วค่ะ ที่ศูนย์ราชการจังหวัดลำพูนนายวรยุทธ์นวรัตน์พร้อมด้วยจิตอาสาหลายร้อยคนค่ะเขาร่วมจิตร่วมใจกันไปนะคะ ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาทำความสะอาด ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณภายในและภายนอกศูนย์ราชการจังหวัดลำพูนแห่งใหม่ ซึ่งจะเปิดทำการอย่างเป็นทางการในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 นี้แล้วนะคะ ต้องบอกว่าขยันขันแข็งมากๆเลยค่ะ ซึ่งศูนย์ราชการแห่งใหม่ของจังหวัดลำพูนนี้ก็ใหญ่โตกว้างขวางเลยนะคะ โดยศูนย์ราชการจังหวัดลำพูนแห่งใหม่ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลศรีบัวบานอำเภอเมืองลำพูน เป็นอาคาร 4 ชั้น ประกอบไปด้วย 16 หน่วยงานค่ะ เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมได้ฟังกันก่อน ก็จะมีทั้งสำนักงานจังหวัดลำพูน ที่ทำการปกครองจังหวัดลำพูน และหน่วยงานราชการอื่น ๆ ในการรวมศูนย์ให้บริการประชาชนก็คือไปที่เดียวจบครบทุกเรื่อง
ใช่ค่ะก็ถือว่า
ค่ะ
ถ้าสะอาดสะอ้านนี่ประชาชนไปใช้บริการก็อยากไปแถมยังปลอดภัยด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ โอ้สวยมากๆเลยนะคะ
ค่ะ